ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru'kook Classroom Hello my student, welcome back to Kru'kook Classroom. สวัสดีค่ะ ครูชื่อกิติภูมิทองสุข ชื่อเล่น Kru'kook ค่ะ รหัสนิสิต 6710310400 ปัจจุบันเรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา ชั้นปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องบทร้อยกรอง ไม่ว่าจะเป็นโคลงสี่สุภาพ อินทรวิเชียรฉันท์ 11 กาพย์ยานี 11 กลอนสุภาพ และร่ายสุภาพค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่ครูจะสอนนะคะ ครูก็จะสอนในเรื่องฉันทลักษณ์ ความหมาย แล้วก็จะมีสาธิตการอ่านบทประพันธ์นั้นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาที่ Kru'kook ได้สอนไปแล้ว ครูก็มีแบบทดสอบเพื่อที่จะวัดระดับความรู้ความเข้าใจของนักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหมาย ฉันทลักษณ์ หรือการสาธิตการอ่านบทประพันธ์ค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเลย Let's go.